ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Ranger อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Line Ranger กับผมนะครับเราก็จะเข้ามาทำการแนะนำกันละโหมดกันดีกว่าที่เพิ่มปลดล็อกกันเข้ามาใหม่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับเราจะเข้ามาทำการแนะนำกันละโหมดเนาะเห็นไหมครับว่ามีโหมดที่เปิดเข้ามาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดสเกจุกินะครับในโหมด พี วี พี ใช่ไหมครับโหมดหอคอยและขีดจำกัดเนาะที่ตอนนี้ปลดล็อกมาเรียบร้อยก็มีกิลเนาะ guild raid ใช่ไหมครับแล้วก็ห้องทดลองนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเราจะเข้ามาทำการพูดถึงหกโหมดนี้เลยนะครับแบบละเอียดยิบย่อยแน่นอนนะครับผมใน อี พี นี้เพราะว่า อี พี นี้นะครับผมเรามีเวลาเต็มที่เลยนะครับสิบนาทีในการที่จะเข้ามาพูดกันถ้าหากเวลาเราพูดเสร็จแล้วเวลาเหลือนะครับเราก็จะค่อยเข้าไปกันลุยนะครับผมในส่วนของสกายบิเซกันต่อเนาะโอเคผมมาครับเราขออนุญาตมาดูที่ส่วนแรกกันเลยนะครับผมส่วนแรกนะครับที่ผมจะมาพูดนะครับคือห้องทดลองของลีโอนานั่นเองนะครับก็สำหรับในส่วนนี้นะก็คือเป็นเหมือนเป็นสถานที่แลบเรียกว่าแลบดีกว่าครับแลบวิจัยนะอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับ ในนี้นะครับผมลีโอนาครับบอกว่าที่นี่นะครับคือแลบของลีโอนานะครับคุณสามารถใช้คริสตัลนะครับผมเพื่อพัฒนาเหล่า Ranger นะครับให้แข็งแกร่งขึ้นง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถสร้างคริสตัลได้ที่ ห้องแปรรูปคริสตัลนะครับสร้างโดยการแปรรูป Ranger นะอุปกรณ์หรือวัสดุในการอัปเกรดนะครับไปคริสตัลแล้วก็สามารถตรวจสอบคริสตัลที่จะได้รับคัน ด้านล่างนี้ได้นะครับผมนี่ครับส่วนนี้คือที่ผลิตวัตถุดิบนะครับก็สำหรับที่นี่นะครับก็คือเป็นสถานที่นะครับผมในการผลิตวัตถุดิบนะครับในการอัปเกรด Ranger นะครับผมมาในการอัปเกรด Ranger ต่างๆนะครับนี่ถัดไปนะครับคือศูนย์ฝึกซ้อมนะครับนี่ก็คือสามารถนำ Ranger เรานะครับเข้ามาทำการฝึกซ้อมได้นะครับผมเพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นนะครับผมนี่ครับกับว่าจะมีระยะเวลาเนาะในการที่เขากำหนดว่ากี่นาทีกี่นาทีกี่ชั่วโมงเนาะในการที่จะให้เลเวลเราฝึกซ้อมให้สำเร็จนะครับมีเวลากำหนดด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะก็คือว่า จะเป็นสถานที่คนรอแห่งความลับคล้ายๆแบบกาสูแบบกาชาปอนอะไรประมาณนั้นนะคล้ายๆกันกับไม่ใช่กาชานะครับคล้ายๆกันนี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะในส่วนแรกกันเลยนะครับผมที่แปรรูปคริสตัลนะครับการแปรรูปคริสตัลนะครับผมเราสามารถแปลได้ครับแบบ Ranger นะครับ Ranger สามารถแปรรูปคริสตัลได้นะ เกียร์นะครับผมใครที่เจอเกียร์หนึ่งดาวแล้วเราไม่ใช้นะครับก็สามารถนำมาแปรรูปคริสตัลง่ายนะครับนี่อ่านะครับเห็นไหมถ้าเกียร์เรานะครับผมก็จะสามารถมาแปรรูปคริสตัลได้นี่สมมติเราอยากแปรเกียร์เนี้ย นะครับก็เดี๋ยวก็ยี่สิบคริสตัลระดับล่างนะครับซึ่งคริสตัลนะครับผมจะไม่อยู่สามระดับด้วยกันคือคริสตัลระดับล่างนะครับคืออันนี้นะครับคริสตัลระดับกลางก็คืออันนี้นะครับผมส่วนคริสตัลระดับสูงก็คืออันนี้นะครับผมมานะครับส่วนสองอย่างนี้นะครับผมคัมภีร์โบราณกับเขี้ยวมังกรนะนี่เรายังไม่จำเป็นก็รู้นะครับเพราะว่านี่เป็นแบบขั้นสูงขึ้นมาแล้วนะครับผมเราจะเน้นแค่สามอันแรกก่อนแล้วกันนะครับในส่วนนี้นะครับนี่สามอันแรกนะระดับล่างระดับกลางแล้วก็ระดับสูงนะครับ ที่ผลิตวัตถุดิบคือให้เราสามารถผลิตวัตถุดิบในการอัปเกรดได้นะครับนี่ครับมาดูกันเลยนะ ซึ่งในการผลิตวัตถุดิบนะครับ จะใช้นะครับคริสตัลระดับล่างคริสตัลระดับกลางแล้วก็คริสตัลระดับสูงนะครับ ไม่เข้ากันนะครับนี่อ่านะครับ ดูกันเลยนะเห็นไหมจะมีบอกเลยนะครับว่านี่ครับผมผลิตวัตถุดิบพวกนี้นะครับ จะใช้กี่อันนะครับคริสตัลระดับ ล่างระดับกลางและระดับสูงนะครับนี่ครับผมก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ ว่าใช้กี่อันนะครับส่วนใครที่อยากจะ เข้ามาทำการผลิตนะครับ ผมก็สามารถเข้ามาทำการผลิตได้นะแต่นี่นะครับยังไม่ใช่ส่วนที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับ ผมนี่อย่าไปพูดเล่นที่แบบเล่นเกมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับที่แบบว่าพอมี Ranger ดีๆกับเขาแล้วนะครับแล้วอยากพัฒนา Ranger อัปเกรดไปล่าขับไปนะครับจะมีความจำเป็นมากกับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับยังไม่มีความจำเป็นเนาะที่ฝึกซ้อมนะครับนี่ผู้เล่นใหม่มีความจำเป็นมากๆอีกหนึ่งสถานที่เลยนะครับที่ผู้เล่นใหม่ก็ควรรู้นะแต่มาใครที่เพิ่มเริ่มเล่นเกม Line Ranger มาใหม่นะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับคือให้เรานะครับเข้ามาทำการฝึกซ้อม Ranger นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกัน นี่ครับคือ Ranger ที่เราอยากให้เข้ามาฝึกซ้อมเนาะสมมติผมจะเอา Ranger เหล่านี้นะครับ เข้ามาทำการฝึกซ้อมนะครับ ข้อดีนะครับผมของการที่เรานำ Ranger เข้ามาฝึกซ้อมนะครับ มีข้อดีด้วยนะ นี่ครับผมก็คือว่าในการฝึกซ้อมนะครับ เราจะมีโอกาสได้ของรางวัลเหล่านี้ด้วยนะครับ ผมเป็นของรางวัลพิเศษครับแล้วก็จะได้รับเลเวล Ranger ที่มากขึ้นด้วยอาจจากการฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งในการฝึกซ้อมนะครับเขาจะใช้เวลาไม่เข้ากันนะครับ เริ่มต้นที่ หก ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมง และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับการละ Ranger นะครับ จะใช้เวลาไม่เข้ากันในส่วนของการละรอบเนาะในส่วนนี้นะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ นี่ครับผมขับไปนะครับคือที่รองรับนั่นเองนะครับ นี่ก็คือแบบที่ผมบอกนั่นเองคล้ายกาชาเนาะให้เราเข้ามาทำการสุ่มได้นะครับในการสุ่มหนึ่งรอบนะจะเสียหนึ่งร้อยคริสตัลระดับล่างนะครับผมสุ่มสองรอบนะก็จะเสียสองร้อยคริสตัลระดับล่างซึ่งจะมีคริสตัลระดับกลางแล้วก็ ในส่วนของคริสตัลระดับสูงด้วยซึ่งตอนนี้นะครับ เรายังไม่มีมาเป็นตัวอย่างให้เห็นก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เรามาให้เห็นแค่แค่นี้ นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็รอปลดล็อกเข้าไปนะครับ คือเพชรนะครับผมก็คือใช้ หนึ่งพัน เพชรเนี่ย นะครับซึ่งเพชรนี้นะครับผมหาได้จากการที่เราตี guild raid นะครับอ่าแล้วก็หาได้จากการที่เราไปแบบตี พี วี พี เนาะก็จะมีโอกาส drop ได้มาด้วยนะครับผมในส่วนนี้นะครับขับไปนะครับผมที่เราจะเข้ามาพูดนะครับ คือส่วนนี้แล้วกันนะครับ ส่วนกิลแล้วกันนะคลิปนี้เราจะมาพูดในส่วนของกิลด้วย นะครับกิลก็คือให้เราสามารถเข้าหาเพื่อนนะครับ หรือว่าพันธมิตรนะครับผมเพื่อมาให้เรานะครับ มีกลุ่มเดียวกันเป็นสามัคคีกันพันธมิตรกันเนาะในส่วนนี้นะครับผมก็คือข้อดีของการที่เรามีกิลนะคือหนึ่งเลยนะครับผมเราจะมีโอกาสนะครับ ที่เรานะครับจะได้รับเกียร์ดีๆอ่านะครับมีโอกาสนะ ในส่วนนี้นะครับผมเอาเอาไปว่านะเดี๋ยวเราสมมุติว่าผมอยากจะมาเข้ากิลผมนะนี่คือกิลผมนะ กิลในดีหลับผมเลยแล้วก็กิลนี้นะครับผมอยากจะเข้าใช่ไหมผมก็ขอเข้าไปเลยนะครับหลังจากที่เราขอเข้าเรียบร้อยนะครับผมต้องรอการอนุมัตินะครับ จากหัวหน้ากิลนะครับอ่านะครับ จะมีการอนุมัติจากหัวหน้ากิลด้วยนี่เดี๋ยวให้ดูดีหลับผมนะครับ นี่คือ ไอ ดี หลักในเกม Line Ranger ของผมนะครับนี่คือ ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี หลักผมเนี่ยนี่ครับผม ไอ ดี หลักผมนะก็จะใช้ไปคลิปป้องกันทีมนี้เลยนะมีโคนี่แชมเปญล่า hyper ด้วยนะครับผมนี่ครับ hyper แมสแล้วก็มีพวกนี้นี่คือทีมหลักผมนั่นเองนะครับผมผมใช้ Ranger ทีมนี้นะครับเป็น Ranger ทีมหลักของผมนั่นเองนี่ทีมหลักผมเลยนะนี่อ่านะครับประมาณนี้นะในส่วนนี้นะครับผมในส่วนของกิลนะครับและในส่วนของ guild raid นะครับเดี๋ยวเราผมเข้ากิลแรกก่อนนะครับเราค่อยมารีวิวในส่วนของ guild raid แล้วกันนะครับขับไปนะครับผมมาดูกันเลยนะครับผมในส่วนของสเกจจุกิกันบ้านนะครับก็ ถ้ามาสเกจจุกินะเป็นสเกจที่เราสามารถเข้ามาตามล่าหา Ranger ได้นะครับ Ranger ที่เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรด Ranger นะครับผมให้เป็นร่าง hyper นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้ นะครับผมมีประมาณนี้ซึ่ง Ranger นะจะมีให้เราหลากหลาย Ranger มากๆสังเกตได้เลยนะครับนี่มีเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้ามาตี Ranger นี้ดูแล้วกันนะครับนี่เราสามารถเข้ามาเลือกระดับความยากความง่ายนะครับผมในการที่เข้ามาตีได้เราเข้ามาตีกันเลยแล้วกันนะครับนี่หลังจากที่เราเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมเราก็เข้ามาทำการตีได้นะครับในส่วนนี้แต่ว่าเรายังไม่เข้ามาทำการตีเพราะ Ranger เรานะครับยังไม่ดีพอเราเข้ามาตีก็มีโอกาสแพ้นะครับในส่วนของสเกจจุกิ ถัดไปนะครับผมคือในส่วนของ พี วี พี กัมมานะครับ พี วี พี คือการต่อสู้กับเพื่อนนะผมนะนะครับสำหรับสเกต พี วี พี คือสเกตที่เรานะครับเข้ามาทำการต่อสู้กับเพื่อนนั่นเองนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาตีให้ดูกันนะตอนนี้ผมอยู่ระดับที่เท่าไหร่นะหนึ่งแสนสองหมื่นสองร้อยแปดสิบสามนะครับโอ้โหระดับโลเลยนะนี่ครับผมเราสมมุติเราเข้ามาตีนะครับเราเข้ามาตี พี วี พี ตีใครก็ตีได้ผมนี่ครับในการตี พี วี พี หนึ่งคันนะครับจะเสียขนนกในการเข้ามาตีคันละสองขนนกนะครับนี่ นะครับมาดูกันนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่าครับผมว่าผ่านอยู่อะไรแบบนี้ครับเรา level master เนาะขอเลเวลแค่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเราก็เข้ามาตีเลยแบบสบายๆนะครับไม่มีอะไรก็ซีเรียสนะในการที่เราจะเข้ามาทำการตี พี วี พี นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่มาเล่นง่ายมากแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าๆที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคือระดับสูงๆแล้วนะครับจะเริ่มตียากขึ้น นะครับนี่อ่านะครับโจมตีป้อมเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับเขาใช้พายุพัดเรามาแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับพายุพัดมานะครับเราก็โจมตีได้นะ นี่ก็ผมง่ายๆผมผู้เล่นใหม่นะมันเล่นไม่ยากนะครับช่วงนี้นะเป็นช่วงแห่งการที่เราเข้ามาเล่นได้นะครับผม พี วี พี นะครับข้อดีของการตี พี วี พี หลังจากที่เราเลื่อนลีกกันละขั้นได้ไหมครับเราก็จะสามารถรับ ruby ได้นะครับผมจากการเลื่อนลีกกันละขั้นนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีนะครับผมของการที่เราเข้ามาตี พี วี พี นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับปุ๊บ ตอนนี้นะครับผมเราเข้าสู่ลีคอนแดนเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับเราก็จะได้รับ ruby มาเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถไปดูได้นะครับนี่ลิมีบอกอยู่นะว่ามี list อะไรบ้างนี่เราก็เข้ามาดูกันได้นะครับแล้วว่าของแต่ละ list นะครับผมนี่ครับมี list หนึ่งเนาะเห็นไหมคอนแดนหนึ่งนะครับนี่นะครับผ่านก็ใกล้สิบ ruby แล้วเห็นไหมครับ เนินสามนะผ่านขั้นแรกนะครับใกล้เท่าไหร่นะใกล้สามสิบ ruby เนาะใช่ไหมครับนี่อ่าอันนี้เราประจำซีซั่นนี่หว่าครับขอไปผมนี่ครับเขาผ่านเลื่อนลิขึ้นเนินหนึ่งใกล้ร้อยสี่สิบ ruby นะครับเลื่อนลิขึ้นเนินสองใกล้ก็ห้าสิบ ruby ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับผมก็จะมีของรางวัลแต่ละลินะครับผมที่ บอร์ดเราอยู่นั่นเองนะครับเราก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับนี่ เห็นไหมครับดีไหมดีไหมผมว่าดีมากเลยนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมนี่ครับผมแล้วก็สามารถเข้ามารับของรางวัลได้นะครับซึ่งของรางวัลจะอยู่ในกล่องจดหมายนั่นเองนะครับที่เราสามารถเข้ามากดรับได้อะนะครับผมในไหนๆตอนนี้เราพูดเสร็จเรียบร้อยนะครับเวลาเหลือผมเวลาเหลือครับ เรามากระลุยกันต่อเลยดีกว่านะฮะมาเอาเป็นสเกตที่สองเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเมื่อกี้นี้เราก็เพิ่งเล่นสเกตที่สองไปเนาะ นะครับผมรอบนี้ก็มาต่อกันเลยนะให้สเกตที่สองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับผมเพราะเวลาเราเหลือนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะในคลิปนี้นะครับผมที่เราก็เข้ามาทำการแนะนำนะครับในแต่ละโหมดนะครับผมที่ฮาเกม Line Ranger นะครับปลดล็อกให้เราเรียบร้อยแล้วจากที่เราก็สุดเลเวลแบบแปดสิบได้เจ็ดสิบหกสิบ ได้เนาะก็จะมีสเกตใหม่ปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับผมในคลิปนี้เราก็เข้ามาแบบ เจาะลึกนะครับผมมานะครับ ก็จะมารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับพอการละสเกตนะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับก่อนอนาคตข้างหน้าเพราะว่าตอนนี้ผมมองว่าถ้าเราเจาะลึกตอนนี้มากเกินไปนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเบื่อเนาะเพราะเราพูดเรื่องซ้ำๆเดิมๆนะครับในส่วนของการละสเกตนะเดี๋ยวรอแบบเหมาะสมก่อนนะครับรอเลเวลเรามากกว่านี้รอทุกอย่างเรามีเพียบพร้อมมากกว่านี้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาต่อกันแล้วกัน นะครับอ่านะครับนี่ครับผมก็เข้ามาเล่นแบบสบายๆเลยนะตอนนี้นะครับไม่มีอะไรน่าซีเรียสนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่มีอะไรน่าซีเรียสนะตอนนี้นะครับผู้ใหญ่สบายหมดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆที่เพิ่งตัดสินใจเริ่มเล่นเกม Line Rangers นะครับดาวน์โหลดมาเล่นกันง่ายเลยนะแล้วก็คลิปนี้ก็เช่นเดิมเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับก็จะทิ้งใต้ล่างคลิปนี้เนาะนะครับ ใครที่ add ไลน์ผมมาแล้วอยากเข้ามาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเกม Line Rangers นะครับก็สามารถพิมพ์ข้อความมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจะพิมพ์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ add มาได้นะใครที่เล่นเกม Line Rangers อยู่แล้วครับหรือว่าใครที่กำลังที่จะดาวน์โหลดเกม Line Rangers มานะครับสามารถพิมพ์มาได้หมดเลยนะ นะครับพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ แอปผมมาได้เลยนะครับอ่านะครับสุดท้ายนี่นะครับเราผ่านสเกตเรียบร้อยนะมาดูกันนะครับว่ารอบนี้ขึ้นกี่เลเวลเนี่ย รอบนี้นะครับขึ้นมาประมาณสองเลเวลกันไหมสามเลเวลแล้วนะครับเลเวลสิบห้าแล้ว marker สิบห้านะครับนี่ครับผมก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับผมก็สามารถทำให้เลเวลเรานะครับขึ้นไปเรื่อยๆนี่ผมขึ้นมาสู่เลเวล marker ยี่สิบได้นะครับได้มาอีกสี่สิบ ruby ผมดีใจมาก ดีใจมากผมก็อีกสี่สิบ ruby ครับดีใจจริงๆนะผมตอนนี้ครับดีใจมากนะครับแค่แปดสิบขนโน้ตแล้วก็ได้สี่สิบ ruby มาด้วยนะจากการที่เรา level up นะครับนี่ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะก็ ค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมกล่าวว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมเปา เค ดับเบิลยู เอส นะครับผมก็ จะต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆกันละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายกับเพื่อนๆสวัสดีครับ